มีแต่เฮ็ดบดบ่มีมีอหย่างอีกแน่มีแต่เฮ็ดบดโอ้อัน
วีสิบห้าพัน
พอดีกินแล้วบ่อันนี้นะ
แม่นแม่นกินน้ำกล้วยน้ำ
โกยโกยอีหยังจ้ะเนี่ย โกยน้ำเออเอาอันนี้
เอาสองบีบ่
เอาเอาวีเดียวนี่
ไอ้นี่ให้เนี่ยเลือกมันให้เนี่ยเอาหัวมันงามๆจักสองสามหัว
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ได้ยังกินมื้อนี่จักบ่
ขาสิแตกบ่เนาะบัดนี้เนาะ
No <laughs> โปวดแล้วนี่บรรยากาศโอ้ปุ่นนะสวัสดีทุกๆคนตอนนี้สาวผู้ไทยกำลังสิพาไปเมืองอาสพอนอกไปบ้านนาปอดรู้สึกว่าจำบ่ได้แล้วแหละว่าเธอล่าสุดนั้นไปตอนใดเนาะทุกคนแล้วก็หลายคนถามว่าบ่ได้มาหน้าปอดบ่เนาะกำลังสิไปเด้อหมู่เจ้าเนาะอ่าบุญบั้งไฟบ่ล่าสุดถ้าจำบ่ผิดน่าสิบุญบุญบั้งไฟนี่แหละน่าจะแต่เดือนเมษาพฤษภาเนาะทุกคนแล้วก็โดนเติบอีหลีละเนาะค่อยก็บ่ได้ไปแล้วก็ตอนนี้สิไปไสมาไสเนาะนี่เอาเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังค่อยสิเอาเสื้อผ้าไปบริจาคเด้อทุกคนเห็นบ่นี่ข้างหลังค่อยเต็มท้ายรถกระบะนึงเป็นเสื้อผ้าที่ว่าเพิ่นเอามาจากไทยเนาะทุกคนก็สิมีเกิบแล้วก็มีอ่าเสื้อผ้าหน้าแพรแต่ว่าส่วนตัวสาวพระเอกก็บ่ได้แกะเบิ่งเนาะทุกคนสิอยู่ท้ายกระบะสิไปบริจาคใส่กะจังว่ากันเนาะแล้วก็ได้โทรหาพ่อใหญ่มนต์ซ้อเสงผู้ไทยแล้วเนาะทุกคนก็เพิ่นเคยบอกไว้ว่ามีเด็กน้อยเป็นตาแพงแล้วก็เป็นตาสั่งแต่ว่าก็เป็นตาอีตนเพราะว่าเสื้อผ้าหน้าแพรหน้าฝนนะเพิ่นบ่มีเสื้อหั้นนะแต่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปบริจาคไสซึ่งสาวผู้ไทยก็สิไปหาหม้องที่มันบ่ไกลเกินไปเนาะทุกคนและก็จังว่ากันหรือว่าคันผู้ใดที่อ่าอยู่ใกล้สาวผู้ไทยอย่าบริจาคเสื้อผ้าหรือว่าใดๆก็จังบ่มาเนาะเพราะปกติแล้วสาวผู้ไทยบ่ได้เป็นคนที่เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับบริจาคเนาะทุกคนหรือว่าซอยเหลือน่ะนะเอออันนี้คือออโต้ก่อนบ่ได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการซอยเหลือเลยเนาะแล้วก็บ่ได้มีโครงการเลยเนาะแต่ว่าถ้ามีจังหวะสาวผู้ไทยก็จะมาซอยประมาณนี้เนาะทุกคนอืมบ่แม่นเฮ็ดคลิปช่องอ่าซอยเหลือโดยตรงเนาะมีแต่ว่าเฮาสะดวกเฮาก็เฮ็ดน่ะนะทุกคนแล้วจังเจอกันไปเบิ่งว่าบรรยากาศมีอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่เพราะว่าบ่ได้ไปโดนนานเนาะก็ถ้าเบิ่งถนนหนทางเพิ่นว่าสิเป็นแนวใดเนาะทุกคนตอนนี้ก็เดินทางก่อนเนาะก็สิไปซื้อน้ำมันรถแล้วก็เดินทางไปตอนนี้บ่ายสองก็บ่รู้ว่าสิฮอดจักโมงจังมาลุ้นกันเนาะทุกคนเอาเดินทางก่อนบัดนี้
เงินเจ้าแน่อยากซื้อซอยเจ้า
ไปหมู่เจ้าตอนนี้กำลังเสิร์ฟน้ำมันโครงการคนละครึ่งกับเจ๊หมู เจ๊เด้แต่ว่าแบบ
เออ เออเจ๊นี่ซื้อเจ๊ซื้อๆเด้
มาเที่ยวลาว เออมาเที่ยวลาวก็ยังมีโครงการคนละครึ่งข้ามมาเนี่ยตอนนี้เนาะเออโครงการคนละครึ่งเนาะ
เออ ซื้อๆเด้ เออ เอิ้นเจ๊ซื้อ
ผู้ลางคนกะลบเด้มีแต่สาวโสดได้มาเบ่ได้มีมากับไผเลยตอนนี้
ๆอืม เอ อมามาซ้ำนี่ล่ะ
หลานน้อยค่อยมาท่าตั้งแต่โดดเนาะขึ้นรถละรับเลย
ผู้สาวลูกติดผัวปะว่ะ
ลูกหาผัวซี
เออรับบทผู้สาวลูกติด
ตอนนี้กะสิลงไปซื้อน้ำซะก่อนทุกคนเดี๋ยวเสื้อน้ำมันสี่แสนโอเค
ด้วย
เรียบร้อยเนาะ
เติมน้ำมันทีละสี่แสนด้วยเวอร์
บอกว่าสตาร์ทระดับอยู่ปั๊มนี่อายคนเนี่ย
ลืมแล้วหันเต็ม
เดี๋ยวค่อยสีจอดแล้วกะสีซื้อน้ำเสียก้อนเนาะผ่าอาจารย์จะ <laughs> ผ่าแตงโมซื้อน้ำซื้อไหนก่อนเอาไปโมเฮา
ลงลงลงไปเสิร์ฟ
ลงอยู่นี่ละเอาลานน้อยไว้นี่แหละ
เออเดี๋ยวให้มันนอน
ไปเอาถ่าอยู่นี่แล้วก็สิไปเข้าห้องน้ำห้องในก่อนเนาะมูจ่าตอนอันดับแรกก็สิไปนี่แหละถ่าอยู่นี่เหรอเด้อ <laughs> ว้ายแล้วสิตกรถตูดรถอยู่เดี๋ยวนี้นะเสื้อใหม่ก่อนบอกก็ได้ดอกเคยเก็บกดหลายเมาน้อยๆก็ได้ดอกอะไรก็ไปหมูเจ้าบ่ได้หมอดหมอดเสียเนาะรถนี่เนาะโอ้
นอนเหรือจะสิเปิด
อ่ะกุญแจไว้นะไปหมูเจ้าไปต้องการซื้อน้ำเอาไว้หั่นละโอ้ยเอาไว้หั่นละเพิ่นว่าบ่แม่นเอาตุ๊กตาไว้ตอนนี้พาเจ๊โมมาเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นส่วนข้าน้อยสิกินน้ำเปล่าอุ้ยลมบ่อยๆขนาดเลยตอนนี้ก็ไปสามสี่หอดเฮ็ดแนวใดตอนนี้จักโมงตอนนี้บ่ายสามยังบ่ออกจากเซโนอยู่อืมอืมน้ำหัวเสือจุ๊บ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 แล้วก็ได้น้ำหัวเสือแล้วก็ซื้อขนมเพื่อหลานก่อน <laughs> มันตื่นมามันสิบ่ได้กินเอาอันนี้แล้วก็เอานมเม็ดให้เราค่อยโตะให้เรานอนโตะให้เรานอนวะตื่นมาจังกินตอนนี้ค่อยลงเซเว่นพอดีเราผัดนอนหะนะอ้ายหลุดมือหลุดมือไป เท่าใด บ่ฮู้ว่าแหม
สามรายการ สองสองสองสี่จ้ะ
เดี๋ยวเด้อ
โดย
อ่ะ ครบเนาะ
โดย
โอเค
ลูกค้าเอาบิลบ่
บ่จ้ะ โม โม กูเข้าห้องน้ำนะสิท่าอยู่รถเด้อเออ ไปหมู่เจ้า เดี๋ยวเราไปต่อก่อนเนาะตอนนี้คือบรรยากาศทุกคนข้างหลังก็สิเป็น อ่ารถกำลังเดินทางเมื่อน่ะนะเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศอ่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ นำทางให้เบิ่งทุกคน สำหรับข้อยข้อยว่าข้อยสะออนเด้เพราะว่าโดนๆค่อย เดินทางไปแบบ ประมาณนั้นน่ะนะทุกคนก็คือแบบ ผู้ใดที่ทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยข้อยก็จะเว้าอยู่ตลอดก็สิ ส่งขึ้นฮอดบงขึ้นฮอดบ้านน่ะนะก็สิเก็บบรรยากาศสู่เบิ่งเนาะทุกคนมีโอกาสไปไสข้อยก็ถ่ายหั้นละเออบ่ต้องคิดอิหยังมากมายเนาะทุกคน เอาเป็นว่าตอนนี้สาวผู้ไทยก็ได้น้ำเปล่าแล้วแล้วก็สิเดินทางต่อเนาะเจอกันทุกคนหน้าปอดซิตี้ เฮ็ดบดบ่ มีมีอีหยังอีกแน่ มีแต่เฮ็ดบด โอ้ เพิ่นเมื่อเบิดแล้วบ่ เฮ็ดบดมีแต่เฮ็ดบดแม่นบ่ เออถามเพิ่นก่อนเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนเดี๋ยว ป้า มันมีแต่เฮ็ดบดเอาอยู่บ่ บ่เอา บ่เอาบ่ได้เอา ว่ามีแต่เฮ็ดบด อันอื่นเบิดแล้วว่าเหลือแต่เฮ็ดบดอย่างเดียวว่าซั่น
นั่งในรถสิไปเดี๋ยวนะ
สิไปซื้อหยังซั่นบัดนี้
ไปซื้ออยู่ตลาดเมืองพู้นเด้
ตลาดบ่ โอเค
ไปซื้อตลาดเมืองพู้น
เพิ่นเมื่อเบิดแล้วเฮามาฮอดค่ำโพดน่าจะสี่โมงกว่าเดี๋ยว ไปเบิ่งอยู่ ตลาด ไอ้หัดเว้าคำตลาดมีเงินแปดบาทไปหาซื้อเขียด ไอ้ยังว่าบ่ขี้เดียด ยังลองกินเขียดแกงใส่ผักกาด <coughs> เฮายอกกันมวนขนาดไอ้ยังประกาศต้องเว้าเลยให้ได้ บัดนี้ไอ้ไปอยู่ใสน้องเว้าจากใจคิดฮอดอ้ายแท้ๆแนว <laughs> เอาเฮาสิซื้ออีหยังนี่
มันมีหยัง
จักแล้วเจ้าสิซื้อหยังกินล่ะ
มันจะมีอะไรอ่ะ
จราจรติดขัดน้ำฝนยังก่อนเลยลูก
ย่างไปเลย
ฮัลโหล
<laughs> สบายดี
ได้ดิ
เย้ไปพม่าได้เลยนะอยู่เฉยๆ
อยู่สวรรค์
เออมาบ้านบ่
อืม
มาได้จังมือแล้ว
มาเดี๋ยวนี้แล้วกำลังรอหาซื้อเครื่อง
เออไม่ทันฮอดเออ
อืม
มาแล้วมาแวะหาแนวกินนี่
นะสบายดีป้าทองนะสบายดีป้าทองเร็ว
โดย
เอ
<laughs>
อสบายดีเออ
เออ
น้องปีบ่นี่นะ
เว้ย
แม่นบอกจะไปลูกไปปีบอกบอมป้าทองไว้ โดยเอาไหม
<laughs>
ไปพะเอ้ย
เออมา
ไปลูกลุง
อืม
ขายอันเพิร์อยู่นี่
ไป ขายเพลอ
เออขายไปแล้ว
ขายอันสีส้มสีส้มนั่นแหละ
เออ
ไปยังไป
ไปไป
ไม้กับเมิดแล้ว
อืมน้ำไม้เมื่อแหละ
อืม
เออ
สิบ
เอาซอง
สองโล
อ่าเอาซองโตเด้อ เดี๋ยว
โลหกสิบ
โตนึงมันคือจากโลจากกา
โลโลปลายก็มี
อืม
โลปลายมันบอก
แม่น
อืม
เขา เออตัวละโลปลาย
เออนี่ละ อืม เอามาแต่ไซป่านี่
สวัสดี
โอ้เขามาส่งเจ้าบ่ฮื้อเจ้าไปเอา
มาส่งไง
เออ
มื้อเช้าแล้วเขาแล่นมาส่งให้
โอ้ จักมือมาเธอหนึ่ง
มาคุมือ
โอ้
โลหกสิบ ของโลกปลาย
ฮะ
ของโลกปลาย
พอเลยเป็นเงินพอเลย
แสนสามสองแสนสามสิบน้ำก็ได้
<coughs> แสนสามสิบเนาะ
โดย
โอเค ครับ
ไป เดี๋ยวถ้าเอาเงินทอนก่อน ซื้ออหย่างอีกบัดนี้แนวเสื้อก็สิบ่ได้อิหยังแล้วไปเอาอยู่บ้านเอาเนาะ
พอแล้ว เออไปเอาอยู่บ้านเอา สิไป
เดี๋ยว
เจ้าสิไปเอาเขาเลยเออเออเอาไปถามเขาเลย
อ่ะโมพายางไปนะ
ไปใส่
เออเจ้าน้อยเจ้าน้อย
ยาง เออพายางไปเดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
ใจ
อ่ะไป
ทอนมาเท่าไหร่
เท่าเท่าเลิกเกาะ
แสนสามสิบ
เอ้ย
แสนสามสิบเนาะเดี๋ยว นะ แสนสามสิบเดี๋ยว
ก็เราต้องทอนเข้ามาเจ็ดสิบ
เออเพิ่นทอนเพิ่นเพิ่นทอนสามสิบว่าหาเพิ่น
ใจกับใจ
หลง จ้าเอ้า ไปยาง
โอเคครับเจอ
เราจะได้ขนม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 
แม่เนี่ยมันน้อย
เอาเลี้ยวเข้านี่สิ
อือฮึ
รอดไปแล้วก็รอดมาเพิ่นมาแล้วบ่คนขายขนมน่ะ
อันผู้ขายขนมแล้วมาแล้ว
อันเดี๋ยวถามป้าหั่น
อืม
ป้าไปถาม
คันคันเราบ่มาเฮาก็เอาไปโลดมื้ออื่นยังมาจ่ายเงิน <laughs> เฮาเฮาบ่ผิดเด้เพิ่นบ่อยู่เนาะ ไป
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดเอาไหมล่ะ
สิบแปด ได้เงินอยู่
มา คอยมีอยู่นี่อยู่
ตัวนั้นมันหวานอยู่
เออ
มันมีมากเอาตัวนี้ละ
สิเลย
เอออันนี้อันนี้
โอเค
<laughs>
มีได้
ป๋า
นะ
มุเจ้าเหลียวเบิ่งค่อยเฮือหลานน้อยจูงไปรถมันก็จูงค่อยจูงดีๆเฮือดูแลกันแล้วหลานกับลุง เออเอา
จะซื้อพะเลย
ว่าจะได้โกยหั่นแหละกินพวกมึงสิซื้อมันไปต้มก็ได้ บ่มีเด้อยู่หั่นนั่น
เออเอา เออ มันอีหยัง มันแก้ว
อัน
มีสิบห้าพัน
พอดีกินแล้วบ่อันนี้นะ
แม่นแม่นกิน
โกยโกยอีหยังจ้ะเนี่ย
กล้วยน้ำ
โกยน้ำเออเอาอันนี้
เอาสองบีบ่
เอาเอาวีเดียวนี่
เอื้อยเลือก ไอ้นี่ให้เนี่ย เลือกมันให้เนี่ยเอาหัวมันงามๆจักสองสามหัว เบิดบ่ได้หรอก
เอาโกย สิบห้า
เดี๋ยวกูจ่ายเดี๋ยวกูจ่ายมึงจ่ายเรื่องพวกมัน
อ๋อโอเค ไป
ให้เราเลือกให้
มันเป็นมันกับอีหยังอัน
เอาสีหยังมันมีสีม่วงสีเหลืองสีแดงสีขาว
มึงสิเอามันหยัง
อยากได้สีหยัง เอาหยังก็ได้แต่แบบสับๆๆกันเนี่ยบ่ เอาซับกันเนาะ อย่างละหัวได้ เอาอย่างละหัวเนาะ
<laughs> ขายแนวใดก่อนนี่
โลเท่าห้า
โลเซาห้าอืม
พอละพอละ เอาซ้ำนี่แหละ จะกินบ่เบิด หัวเดียวก็จุกแล้ว
ไปมื้อเช้าบัดนี้ก็สิเดินทางต่อ ถือว่าเร็วอยู่เด้นี่ถือว่าเร็วอยู่เพราะว่าตอนนี้หัวแต่สี่โมงกว่านึงเนาะ แต่ว่าหักต้องฟ้าวมือเพราะว่าทางต่อไปเป็นทางช้างเผือก
ซ้ำได้เห็นบ่นี่โอ้สี่สิบ สี่สิบ
ฮะเด้เอออะทางต่อไปไปทางช้างเผือกโอ้ทุกมือนี่ใส่เป็นแล้วเนาะ
กำลังคล่องกำลังคล่อง
<laughs> มือ
สิเมื่อทางไหน
สิบมือบ้านนาปอดไปเที่ยวนาปอด
อ๋อ
เดี๋ยวแต่ว่า
กำลังคล่องแล้วเด้อนี่เด้อ
บอ มือเว้นที่มึงไปซื้อใครมึงจ่ายเขาเท่าใดก่อน
จ่ายไปเท่าไหร่วะไม่รู้เลยอ่ะ
กูรู้สึกว่าสิจ่ายฮอดใบห้าสิบทั้งใบเศร้า <laughs> ซื้อ
จนเขาว่าเอาน้ำอ่ะ
ซื้อซื้อไข่สิบพันจนแม่ค้าเหลียวเบื้องหน้าป้าด
เออเขาเหลือโตนอ่ะ
เขาว่าเศรษฐีมาซื้อ
เออบ่แม่นบ่หัวขาเงิน
บัดนี้มาพอพอแต่เหลียวเบื้องหน้าโอ้กูบอกของมึงดอกกูอีตนเขาว่าคือสิใช้บ่เป็นซื้อไข่สิบพันจ่ายฮอดใบห้าสิบกับใบเศร้าเนาะค่อยหนังจนถึงรถค่อยหัวว่าซะ
เอออีโตนนะ นั่นไงอีโตน
โอ้ละละ
อืมทาง เออจะจะจะ อืม
ชะ
ว่าจะบอกให้แม่ล้างอยู่
จักโมงแล้วนี่ ห้าโมงกว่าบ่
ห้าโมงสิบห้า
สิบโมงโอเคโอเคสิบกับสิบซั่นน่ะ ห้าโมงสิบห้าแสดงว่าใช้เวลาขับรถก็เร็วอยู่ ส่ำสองชั่วโมงนึง นี่ เบิ่งดูเฮือนยายพันธุ์มีอิหยังเปลี่ยนแปลงบ่ ล่มปานนี่ อ๋อ จั่วจึกจะ คือมืดแท้คือบ่เปิดไฟ มันลงได้บ่ล่ะนี่ ฮอดเป็นที่เรียบร้อยเอ้า เข้าไปซิเลอร์เบิดหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า ไปซิเลอร์เบิดคือมีจิลีอยู่ ไปให้ท่านได้มาบ่
แม่มันมาหรือ้
โอ
แม่ไม่มาหรือ
โหนะ
ฮะ คือว่าเป็นที่โทรศัพท์มันบ่ตัวจริง
เป่า ผิงไฟทุกมื้อบ่
ที่ได้สิลงบ่
กินไฟ
เรื่องนี้เลย
หนาวอยู่บ่ยามกลางคืนนั่น หนาว เออกินแล้วบ่ข้าว
จะจี้เขาแซ่บได้นี่
กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ได้หยังกินมื้อนี้ จักบ่
ขาสิแตกบ่เนาะบัดนี้เนาะ
หนาว <laughs> โพดแล้วนี่บรรยากาศ
นั่งฟิงไฟมันก็ได้อยู่แล้วแต่ว่าโบท็อกมันสิละลายบ่คุณพี่
โอ้พุ่นนะ ของเอามาบริจาคมื้อเจ้า เต็มอ่ะเนี่ย
อุ้ยหนาว หนาวเนาะยายเนาะ
พุ่นนะผู้บ่าวก็เตะตะกร้ออยู่ อ้าวหมู่เจ้าฮอดไปที่เรียบร้อยตอนนี้คือค่อยกะสิไปหาอาบนงอาบน้ำก่อนเพราะลงจากรถรู้สึกว่า หนาวบักคักนี่นะกกไม้ใหญ่นั่นน่ะหนาวหนาวตัวนี้คนจนลุกเอา เดี๋ยวสาวผู้ไทยสิพาเม้นเครื่องเม้นของแล้วก็เก็บก่อนเนาะได้ยินข่าวว่ามีตลาดที่อื่นเดี๋ยวสิพาไปเลาะไปเบิ่งเนาะทุกคนตอนนี้เอาของลงรถก่อนเจ้าสิพาไปอาบน้ำค่อยหนาว